สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ twin flame เช่นเคยนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า 20 ความรู้สึกของ twin flame ฝ่ายชาย หรือฝ่ายที่ตื่นรู้ที่หลัง ในช่วงแยกจาก separation phase แบบละเอียดเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ 1. สับสนอย่างรุนแรง ไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆความสัมพันธ์ถึงซับซ้อน เจ็บปวด ทั้งที่เคยรู้สึกดีกับอีกฝ่ายมาก สับสนว่าตัวเองรู้สึกอะไรกันแน่ เป็นความรู้สึกที่เขาค่อนข้างจะแปลกใจและก็สับสนมากๆค่ะในช่วงนี้ 2. รู้สึกดึงดูดอย่างควบคุมไม่ได้ แม้จะหนีหรือพยายามตัดใจแค่ไหน ก็ยังรู้สึกผูกพันลึกๆ เหมือนอีกฝ่ายเป็นแม่เหล็กดึงกลับมาตลอด ไม่ว่าเขาจะหนีหรือจะตัดใจช่วงไหนก็ตามอะค่ะ ทุกครั้งที่เขาคิดจะตัดใจ รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดค่อนข้างแรงมากๆ ในความรู้สึกจึงทำให้เขาอยากกลับมาซ้ำๆ เป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะตื่นรู้และยอมรับใจอย่างแท้จริงค่ะ 3. รู้สึกกลัวความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันใหญ่เกินไป เกินจะรับมือ กลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต พูดง่ายๆเลยค่ะ เขากลัวทุกอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ กลัวการเปลี่ยนแปลงทุกด้านเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ 4. รู้สึกผิด โดยเฉพาะถ้าอีกฝ่ายทำดีกับเขามาก หรือฝ่ายชายเป็นคนตัดความสัมพันธ์ มีความรู้สึกผิดที่ทิ้งหรือทำร้ายอีกฝ่าย ในขั้นตอนนี้นะคะ เขาจะรู้สึกผิดในช่วงที่เขารับใจแล้วค่ะ เขาถึงจะมีอาการและความรู้สึกเหล่านี้ 5. โทษอีกฝ่ายในใจ ในช่วงแรก ๆ อาจปกป้องตัวเองด้วยการโทษอีกฝ่ายว่าทำให้ทุกอย่างซับซ้อน ใช้เป็นนกลไกป้องกันตนเอง อันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่ต้องไปโกรธหรือไปรู้สึกไม่ดีกับเขานะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาต้องปกป้องความรู้สึกของตัวเขาค่ะ 6. หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า อาจหายตัว ไม่ตอบข้อความ ไม่อยากเจอ ไม่อยากพูด เพราะกลัวความรู้สึกปั่นป่วนในใจตัวเอง ช่วงนี้ทุกคู่จะต้องเจอค่ะ เป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องหายไป นี่ก็คือบททดสอบอีกขั้นตอนหนึ่งเช่นกันค่ะ 7. รู้สึกไม่สมบูรณ์ ต่อให้พยายามไปมีคนอื่นทำอะไรใหม่ๆ แต่ลึกๆ รู้สึกขาด เหมือนอีกฝ่ายเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ 8. หวนคิดถึงอดีตซ้ำๆ ภาพความทรงจำดีๆ กับอีกฝ่ายจะกลับมาในหัวบ่อยๆ คิดวนซ้ำเดิมเหมือนคนติดยา 9. หลงทางในชีวิต บางคนอาจเคยมั่นใจในชีวิตตัวเอง แต่พอห่างจาก twin flame รู้สึกไม่รู้จะเดินทางไหน อะไรๆที่เคยสำคัญดูไร้ค่า 10. รู้สึกไร้ค่าหรือไม่ดีพอ อาจรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับอีกฝ่าย เห็นแต่ข้อเสียตัวเองรู้สึกต่ำต้อย 11. หันไปหาสิ่งเบี่ยงเบน เช่น งานหนักๆ งานอดิเรกใหม่ เที่ยวหนัก มีคนคุยใหม่ etc.
เพื่อหนีความจริง แต่ลึกๆ ไม่มีอะไรเติมเต็มได้จริง 12. ฝันถึงอีกฝ่ายบ่อย ทั้งในฝันตอนนอนและในจินตนาการช่วงตื่น หลายครั้งฝันชัดเจนหรือสัมผัสได้ถึงพลังงานอีกฝ่าย 13. เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิต ทำไมต้องมาเจอความรู้สึกแบบนี้ ทำไมอีกฝ่ายถึงมีอิทธิพลขนาดนี้ อาจเริ่มเปิดใจเรียนรู้เรื่องพลังงาน วิญญาณหรือจักรวาล 14. รู้สึกเจ็บปวดลึกๆ แบบบอกใครไม่ได้ เหมือนเจ็บจากข้างในทั้งๆที่ชีวิตข้างนอกดูปกติ 15. รู้สึกว่าตัวเองถูกกระจกสะท้อนจิตใจ twin flame เหมือนกระจกสะท้อนสิ่งที่ยังไม่เยียวยาในตัวเอง ยิ่งเจอยิ่งรู้ว่าต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะ 16. ต่อต้านการยอมรับความรู้สึก แม้รู้ว่ารักแต่ใจจะต่อต้าน เพราะกลัวความเปลี่ยนแปลง ทำไมต้องเป็นคนนี้ด้วย 17. เริ่มตื่นรู้ช้าๆ ค่อยๆ ตระหนักว่านี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ทั่วไป เริ่มหาข้อมูลเรื่อง Soulmate Twin Flame Spiritual Awakening 18. รู้สึกอยากกลับไปแต่ไม่กล้า มีทั้งแรงดึงดูดกลับไปหาและความกลัวจะเจ็บอีก วนลูปไปมา 19. เริ่มทำงานกับตัวเอง ฝ่ายที่ตื่นรู้ช้าเมื่อถึงจุดหนึ่งจะเริ่มเข้าใจว่าต้องเยียวยาตัวเองก่อน อาจเริ่มเข้าวัด ปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิหรือศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ 20. เริ่มรู้ว่าเขาคือบ้าน หลังจากวนเวียนอยู่กับความสับสน เจ็บปวดและการหนี ฝ่ายชายจะเริ่มรู้สึกว่า คนนี้คือบ้าน คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่แท้จริงค่ะ หมายเหตุ วงจรนี้ไม่เรียงลำดับเป๊ะเสมอ อาจวนกลับไปกลับมา หากทำงานภายในตนเองต่อเนื่อง จะนำไปสู่การกลับมาพบกันอีกครั้ง union ค่ะ ลักษณะหรือสัญญาณ สิ่งที่คู่ twin flame ฝ่ายชาย หรือฝ่ายที่ตื่นรู้ทีหลัง จะทำก่อนการกลับมา reunion โดยทั่วไป ฝ่ายชายหรือฝ่ายที่ตื่นรู้ทีหลัง มักจะเป็น runner จะมีกระบวนการภายในที่ต้องผ่านก่อนจะกลับมา reunion ได้จริง นี่คือลักษณะหรือสิ่งที่เขาจะทำก่อนกลับมา 1. เริ่มเผชิญหน้ากับเงา Shadow Work ก่อนหน้านี้เขามักหนีความรู้สึก หนีตัวเอง หนีการเปลี่ยนแปลง แต่พอใกล้ reunion เขาจะเริ่มยอมรับเงาด้านมืดในตัวเอง เช่น ความกลัวความรัก ความรู้สึกไม่คู่ควร ปมในใจวัยเด็ก ความผิดพลาดในอดีต เขาจะเริ่มหันกลับมาเยียวยาตัวเอง 2. เริ่มรู้ตัวว่าไม่มีอะไรเติมเต็มได้จริงนอกจากเธอ ผ่านประสบการณ์เจ็บปวด ความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม หรือวิถีชีวิตเดิมๆ ที่ไร้ความหมาย อยู่ดีๆ จะรู้สึกเหมือนจิตวิญญาณโดนปลุกให้รู้ว่า ฉันพยายามหนีจากเธอ แต่สุดท้ายเธอคือบ้านของฉัน 3. เริ่มโหยหาความจริงใจ จากเดิมเคยกลัวความจริงในใจตัวเอง ตอนนี้จะเริ่มโหยหาความรักแท้ จะเริ่มเห็นว่าความรักที่เคยหนี คือสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตเขามีความหมาย 4. พังทลายอีโก้เก่า อัตตาหรือภาพลักษณ์เดิมที่เขายึดติด ผู้ชายเข้มแข็ง ผู้ชายเจ้าชู้ ผู้ชายไม่เชื่อในรักแท้ etc. จะเริ่มพัง ช่วงนี้เขาอาจดูหลงทาง สับสน เงียบหาย เพราะเขากำลังเปลี่ยนตัวตนภายใน 5. เริ่มรู้สึกถึงพลังงานเชื่อมโยงมากขึ้น แม้จะห่างกัน แต่จะรู้สึกเหมือนอีกฝ่ายอยู่ใกล้ๆ ฝันถึง ได้กลิ่น หรือเจอสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เตือนถึงอีกฝ่าย 6. เริ่มรู้จักคำว่า twin flame หรือความสัมพันธ์วิญญาณ หลายกรณีฝ่ายตื่นรู้ที่หลังจะเริ่มค้นหาหรือตั้งคำถามกับจักรวาลเองเช่น ทำไมลืมเธอไม่ได้ นี่มันอะไรกันแน่ ทำไมเหมือนมีสายใยบางอย่างที่ตัดไม่ขาด อาจไปเจอข้อมูลเรื่อง twin flame ด้วยบังเอิญ แต่จริงๆ คือถูกดึงดูดไปหา 6. เริ่มรู้จักคำว่า twin flame หรือความสัมพันธ์วิญญาณ หลายกรณีฝ่ายตื่นรู้ทีหลังจะเริ่มค้นหาหรือตั้งคำถามกับจักรวาลเองเช่น ทำไมลืมเธอไม่ได้ นี่มันอะไรกันแน่ ทำไมเหมือนมีสายใยบางอย่างที่ตัดไม่ขาด อาจไปเจอข้อมูลเรื่อง twin flame โดยบังเอิญ แต่จริงๆ คือถูกดึงดูดไปหา 7. ต้องตัดสินใจจริงจัง จุดสุดท้ายก่อน reunion คือเขาต้องเผชิญกับทางเลือกสำคัญ จะหนีไปใช้ชีวิตเดิม หรือจะก้าวข้ามความกลัว ยอมรับความรักแท้ การกลับมาไม่ได้หมายถึงแค่การทักมา แต่หมายถึงการพร้อมเปิดใจเต็มที่ 8. เส้นทางนี้ไม่ง่าย แต่งดงาม ฝ่ายชายที่ตื่นรู้ทีหลัง มักต้องผ่านบทเรียนชีวิตเจ็บปวดก่อน เพราะหัวใจเขาต้องสุกงอม ถึงจะเข้าใจว่าทำไมต้องกลับมา